วันนี้พามาชมรถ crossover จากค่าย Toyota กันบ้างนะครับสำหรับ Toyota CH-R หนึ่งจุดแปด รุ่น Mid ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ก็มาใช้งานเขาแค่ เก้าหมื่นแปดพัน โล ผ่อนเบาๆนะครับ อยู่ที่เดือนละ แปดพันแปดร้อย นะสำหรับใครที่กำลังหารถสักคันไว้ใช้งาน คันนี้บอกเลยห้ามพลาดนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคันนี้นะ มือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน ลดลงมาถึง ห้าแสน บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะ เดี๋ยวผมพาชมตะเข็บเม็ดอาร์คนะ โครงสร้างเกรด เอ ภายในภายนอกกันละเอียดเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดตามดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ช่องรถ เอส ยู วี คัดเกรด เอ นะครับ อยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้พารถยนต์ crossover นะครับ จากค่าย Toyota มาให้ชมกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ เขตมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะฮะ ก็พามาชมรถกันนะครับ สำหรับรถ CH-R คันนี้นะว่าคุ้มค่าคุ้มราคายังไงนะครับ พี่ๆที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ก็คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เพราะว่าไมล์เขาใช้งานแค่ เก้าหมื่นแปดพัน โล ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันแปดร้อย นะครับ สำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง นะครับ ได้รถ segment แบบนี้ไปใช้งานเลยนะ มือหนึ่งออกเป็นล้านเลยนะครับ ภายในหรูหรานะครับ รูปทรงเขาค่อนข้างทันสมัยเลยนะสำหรับตัว CH-R คันนี้นะครับ ช่วงล่างก็แน่นอีกด้วยนะครับ ออปชั่นภายนอกนะครับ นี่ไฟยังให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daylight แบบนี้นะ ไฟนี่เปิดปิดแบบอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้คู่หน้านะครับ ป้ายทะเบียน ห้า กว เจ็ดเก้าเจ็ด ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับป้ายทะเบียนสามหลักแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้โคมไฟใสๆสวยๆนะฮะไม่มีรอยแตกลายงาใดๆนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ น่าใช้งานมากๆเลยนะสำหรับใครที่หาอยู่นะครับคันนี้บอกเลยคุ้มจริงครับนะผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าคันนี้เนี่ยหนึ่งเลยไม่ใช้งานน้อยสองเลยราคาลดลงมาจากป้ายแดง ห้าแสน บาทเลยนะสำหรับคันนี้นะครับสามฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปดาวน์ให้เสียตังค์นะครับ ออกรถคนเดียวได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับ ราคาสองแสนเอ้ย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงมาจาก ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะลดลงมาหมื่นหนึ่งเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ กระจกข้างพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้นะฮะ กุญแจเป็น smart keyless เรียบร้อยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์ auto alarm นะครับสัญญาณการขโมยนะครับ นี่ครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเรียบร้อยแล้วเหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างก็ สวยงามเลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆเลยสำหรับคันนี้นะ ก็ป้ายทะเบียนยังสวยอีกนะครับเจ็ดเก้าเจ็ด คันนี้น่าใช้งานนะฮะแนะนำเลย มาดูที่โครงสร้างตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยนะสำหรับโครงสร้างรถคันนี้นะฮะ สปอร์ตเมดาคมๆชัดๆแบบนี้นะครับ รถเนี่ยเป็นรถประวัติสูงศูนย์นะครับ เข้าเช็คศูนย์อยู่ทุกระยะเลยนะ มั่นใจได้เลยนะครับ เอาทะเบียนไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะ ใครที่ซื้อคันนี้ไป ใครที่จองกับผมนะครับ ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะ หรือ สองหมื่น โลนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทเลยนะ เอาไปใช้เลยนะครับ ฟรีๆเลยนะ ผมแถมให้นะครับ นี่ครับน็อตด้านข้างนะครับ เสา บี ไม่มีขันไขขยับนะ สีเดียวกับตัวรถ คันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ดูได้เลยนะ ตัวน็อตต่างๆ โครงสร้างโครงสร้างสภาพเกรด เอ นะครับ ภายในยังหรูหราอีกด้วยนะครับ นี่ผมโฉบมาให้ดูนิดนึงนะ เดี๋ยวไปพูดภายในกันนะครับ ต่อไปนะฮะ โครงสร้างประตูหลังฝั่งขวานะครับ นี่ให้ดูรอบคันเลยนะ สปอร์ตเมนาคมๆชัดๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่หาอยู่นะครับ CHR นะ หาเลือกซื้ออยู่คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ นี่นะ รอยคีบโลบอลโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ใหม่ๆเลยคันนี้เหมือนออกมือหนึ่งนะฮะ สภาพเกรด เอ นี่ครับ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวไฟท้าย นี่ได้มาเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะนะครับ CHR นะครับ นี่ได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะฮะ ด้านหลังไฟเลี้ยวเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ก็ส่องสว่างเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ครบเลยนะ กล้องถอยด้านหลังมีมาให้นะฮะสำหรับตัว CHR ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ รุ่น หนึ่งจุดแปด เมตรนะฮะ เปิดด้านหลังให้ดูนะครับ ก็ที่เก็บของนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านในตัวรถเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับ มีไฟมาให้ด้วยนะ เอาไว้หาของต่างๆนะครับ ก็พรมสักหลาดอยู่เดิมๆนะฮะ นี่ชุดอะไหล่ต่างๆ อยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ นี่ครับ โครงสร้างนี่ผมให้ดู เป็นไงครับ รอยซีลยางมะพร้าวนะครับ สีเปลือกไข่แบบนี้นะ อยู่สภาพเดิมใหม่ทุกจุดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะ ก็ได้รถโครงสร้างสภาพเกรด เอ ไปนะครับสำหรับคันนี้มาใช้งานแค่ เก้าหมื่นแปดพัน โล ใครที่อยากได้นะครับ รีบติดต่อมาหาผมเลยนะครับ เดี๋ยวจะติดจองไปนะสำหรับคันนี้นะครับ น็อตไม่มีขันไขขยับนะน็อตเอ่อประตูหลังนะครับ ก็อยู่สภาพเดิม คันนี้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ นี่ ซีลยางซิลิโคนนะครับ เล็บจิกเข้าเลยเป็นรอยเล็บเลยนะครับ รอยสปอตเมทัลก็อยู่เดิมๆแบบนี้นะครับนี่ให้ดูละเอียดทุกจุดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ไฟท้ายไฟเดิมนะ ไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ ก็ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้านหลังนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าไล่ฝ้าชัดๆแบบนี้นะ ติดตั้งสปอยเลอร์มาเรียบร้อย ครีบฉลาม shark fin นะ คันนี้ ฟังก์ชันด้านในออปชันเขาหรูหราค่อนข้างหรูเลยนะครับ แล้วก็รูปโฉมเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยนะสำหรับ CHR นะครับ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้ซ้ายขวาครบเลยนะฮะ อ่ะผมพาดูล้อกันหน่อย นี่ซุ้มล้อนะครับ เดิมๆสะอาดสะอาดนะฮะ นะได้ล้อขอบ สิบเจ็ด ไปนะสำหรับคันนี้ รอยต่อตัวรถต่างๆก็อยู่เดิมๆนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนะไม่มีรอยยุบรอยบุบใดๆนะ สีขาวนะครับ หลายๆท่านชอบใช้งานกันนะครับ รถสีขาว ผมยังชอบเลยนะครับ สีขาว กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยนะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย มาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่ครับ โครงสร้างสภาพเกรด A นะฮะเป็นแบบนี้เลย นะผมพาดูรอบคันเลย พี่ๆจะได้สบายใจกันนะครับ ว่าซื้อรถยนต์จากเพชรยนต์นะครับ ไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะ ไม่มีดัดแปลงแน่นอนนะครับ หากตรวจพบเจอนะครับ เรายินดีคืนเงินให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อ่ะผมลืมแจ้งไป รอยครีบ robot นะครับ ก็เป็นรอยครีบจากโรงงานนะ ที่คีบตัวรถไปจุ่มถังสีนะครับ ไปทำสีต่างๆ ก็ ถ้าเกิดว่าไม่มีรอยนี้นะ สันนิษฐานได้เลยนะครับว่า อาจจะเป็นอะไรมาแน่นอนนะ ไปทำสีพ่นสีมานะครับ โครงสร้างประตูก็อยู่เดิมๆแบบนี้นะ รายละเอียดภายในตัวรถก็เดี๋ยวผมมาแจ้งนะครับ ตัวออปชันภายในนะ นี่ครับ โครงสร้างสภาพเกรด A นะสำหรับคันนี้ คัดมาเน้นๆเรียบร้อยนะ CHR ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ สามคันนะครับนะคันนี้เนี่ยไมล์น้อยสุดแล้ว คันอื่นไมล์แสนนะครับ แผ่นเพจนะครับ ปี สิบแปด เดือนตุลานะ เดือนกรกฎาคมนะครับ เลขตัวรถเลขตัวถังนะครับ ตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับน็อตเสาบีก็อยู่เดิมๆนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีขันไขขยับ ไม่เคยชน ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ มั่นใจได้เลยนะฮะ นี่ครับ ตัวโครงสร้างประตูอยู่เดิมๆนะฮะ ภายในก็ หรูหรามา เดี๋ยวผมพาชมภายในกัน นะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมลองขับออกมานะ ก็คอนโซลเขาค่อนข้างสปอร์ตเลยนะ บวกกับความหรูหรา เพราะว่านี่ครับ เขาได้มาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้ เบาะหนังตึงๆ นั่งนุ่มๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ นี่ครับคอนโซลเขายังเป็นเอกลักษณ์นะครับ ลากยาวมาแบบนี้นะ เป็นคู่แข่งกับ เอช อาร์ วี เลยนะครับ ตัวจอนะได้มาเป็นจอทัชสกรีนนะครับ แบบนี้เลยภายในหรูหราคอนโซลหรูหรานะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทรถไว้ให้ด้วยนะฮะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ หุ้มหนังมาแบบนี้เลยนุ่มๆนะครับ ได้เป็นแผง control จอให้ตรงนี้ฝั่งซ้าย แล้วก็ cruise control ตรงฝั่งขวานะครับ มีปุ่ม push start มาให้ตรงนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็แอร์ยังปรับระดับตรงนี้ได้อีกนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ทรงสปอร์ตค่อนข้างหรูเลยนะครับ จอเป็นจอ touch screen นะครับ ฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ต่อบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้นะครับ มีกล้องหลังมาให้ด้วยนี่อ่ะ นะครับ กล้องหลังแบบนี้นะครับ มีเส้นเซ็นเซอร์ให้หายห่วงเลยนะครับ เวลาจะถอยเข้าซองต่างๆ ก็ไปได้เลย ยังมี นาฬิกานะครับ บอกเวลาเป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้ นะครับ แอร์ก็อยู่ตรงนี้เลยตรงกลางนะครับ ปรับระดับได้เลย คอนโซลเนี่ย ตกแต่งมาค่อนข้างหรูเลยนะครับ สีออกดำๆเทาๆนะครับ หน้าปัดสีดำ piano black แบบนี้นะ ตัดมา ค่อนข้างสวยเลย แอร์ยังเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระนะ ดูได้เลยนะครับนะ ปรับอุณหภูมิได้ ปรับพัดลมแอร์ได้ปกตินะครับ นี่ครับ ตรงนี้ยังมีที่เก็บของให้อีกเล็กน้อยนะ แล้วก็ที่วางแก้วให้ตรงนี้นะครับหนึ่งจุด เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้สามารถปรับเกียร์เข้ามาเป็นโหมด manual นะ นี่ขึ้นเขาลงเขาได้เลยนะครับ หายห่วงนะครับ แล้วก็มีระบบเบรกไฟฟ้านะครับ Parking Brake มีมาให้แบบนี้ อันนี้ traction control นะครับ การลื่นการไถลมีมาให้ brake hold ก็มีมาให้นะครับ วางแก้วได้อีกหนึ่งจุดนะตรงนี้ ที่พักแขนด้านในก็เก็บของได้นะครับ มีรู power outlet มาให้หนึ่งจุดนะ Airbag คันนี้เจ็ดใบเลยนะครับสำหรับ Airbag นี่ครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆใหม่เอี่ยมเลยนะ เปิดกระจกได้นะครับ แผง control ไฟนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์เลยคันนี้นะครับ ตัวหลังคาดูดิครับ เขายังตกแต่งมาด้วยลายแบบนี้เลยนะ นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่มีนะครับ นี่ CHR นะครับ ค่อนข้างเอ่อเป็นเอกลักษณ์เลยนะ แผง control ตรงประตูนะครับ เป็นสีดำ piano black แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ กระจกเปิดปิดไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ให้ option นี้มาแล้วนะ ปกติรถพวกนี้นะครับ ตัวพวก รถเก๋งเนี่ย จะออโต้แค่สองบานนะครับ หรือว่าจะแค่ฝั่งคนขับ บานเดียว กระจกพับข้างนะครับ แบบไฟฟ้านะ นี่สามารถตั้งปุ่มออโต้ได้ด้วยนะครับ เวลาเราปิดรถ ปลดล็อกกุญแจนะครับ ก็จะเปิดปิดอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ยังมีปรับระดับไฟได้ด้วยนะครับ นี่ไฟสูงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ฟังก์ชันค่อนข้างล้นเลยนะครับ ไฟหน้าเขาได้มาเป็นไฟอัตโนมัติด้วยนะ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ตรงประตูก็สามารถใส่ของได้อีกเล็กน้อยนะลำโพงต่างๆก็ surround รอบคันเลยนะครับ คันนี้นะทำงานได้ปกติทุก option เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้กันบ้างนะ นี่ครับ รถนะครับไม่เคยมีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะไม่มีสนิมเกาะติดแต่อย่างใดนะครับ พาชมด้านหลังกันบ้างนะ นี่ครับ เบาะหนังตึงๆนะครับแบบนี้เลยนะนี่เบาะหนังตึงๆนะครับ แล้วก็มีลายตกแต่งมาด้วยเนี่ยให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับภายในกว้างขวางนะครับเลกรูมค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับตัว CHR คันนี้นะปี สองพันสิบแปด นะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยนะที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ Add Line ไอ ดี มาที่ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะครับก็สบายใจได้นะครับคันนี้ผมคัดมาให้เรียบร้อยนะฮะโครงสร้างสภาพเกรด A ผมพาดูรอบคันเลยนะครับนะดูไปพร้อมกันเลยนะ ต่อไปนะครับ พามาชม ห้องเครื่องกันบ้างนะฮะ ก็คันนี้โอ้สวยเลยนะครับ มาครับผมพามาชมตัวห้องเครื่องเจ้าตัว CHR หนึ่งจุดแปด รุ่นมิดปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับ ได้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะฮะ คันนี้บอกเลยสมรรถนะในการขับขี่นิ่มๆเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ maintenance ถูกด้วยนะ ตัว อะไรต่างอะไรต่างๆนะครับสำหรับ Toyota นะ ก็มีทั่วประเทศเลยนะครับ หาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขับนิ่มๆนะครับกำลังแรงม้าค่อนข้างสูงเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ภายในเครื่องยนต์นะ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดแต่อย่างใดนะครับ แบตเตอรี่ จี เอส ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ฮะเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะสำหรับคันนี้รถประวัติศูนย์เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะ mark เดิมโรงงานยังอยู่ ป้ายสีน้ำเงินสีเขียวมาแบบนี้นะ แสดงว่าเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะเลยนะครับ นี่ครับ ตรงซีลยางมะพร้าวนะเออซีลซิลิโคนนะครับ ยังแบบนี้นะครับนะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ รอยสปอตเม็ดอาร์คยังชัดๆแบบนี้นะฮะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ไม่มีขันไขขยับนะ สภาพเดิมคานหน้าพลาสติกต่างๆ ก็อยู่เดิมนี่ฮะคานหน้าอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ตัวพลาสติก เอ่อสติกเกอร์นะครับ ก็อยู่เดิมๆแบบนี้ เดิมแท้ทุกจุดนะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่มีขันไขขยับนะฮะสีเดียวกับฝากระโปรงเลยนะ ตัว แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็ใหม่ๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงยังมีสปอตเม็ดอาร์คคมๆชัดๆแบบนี้ตัวลอนเหลี่ยมสันต่างๆ ไม่มีผิดรูปแต่อย่างใดนะฮะ รูระบายอากาศกลมสวยนะครับ สภาพ ฝากระโปรงเดิมนะ ไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับนี่ครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้ครับ นะมั่นใจได้นะครับว่าคันนี้เดิมแท้ทุกจุดนะครับ โครงสร้างเกรด A ผมเช็คมาให้เรียบร้อยรอบคัน ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาเสนอขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงมาจาก มือหนึ่งป้ายแดง ห้าแสน เลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ